สวัสดีครับ วันนี้ nontok อยู่ที่ ไอ ดี หมาเทพนะครับ วันนี้จะมารีวิวตามสัญญานะครับ หมาเทพ สีแดงครับ หมาแดง ตัวนี้ ก็ไอสองหมาเนี่ยมันจะเป็นหมาตัวหนึ่งเป็นหมาดาบตัวนี้นะ อีกหมาหนึ่งเขาเรียกเป็นหมาโล่หมาโล่กับหมาดาบนะ ประมาณนี้ skill ของมันเริ่มจาก ulti กันดีกว่า เพิกเฉยลบล้างก็คือทะลุโล่นะครับ ปล้น ปล้นเลยเหรอยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ damage ของเป้าหมาย มีผลหนึ่ง turn ขึ้นอยู่กับ defense และ เอ ที เค ของตัวเอง ปล้นเลยเหรอ ใช้คำว่าปล้นเลยนะ แต่ ulti เป็นท่าธรรมดานะครับ สร้าง damage ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มเมื่อเป้าหมายเคยโดน Giga Impact ของซาเชียนมานะครับ นี้ damage เดียว ร้อยแปดสิบ นะครับ ก็คือ skill มันจะคล้ายๆกับไอตัวหมาฟ้านะ ไอตัวหมาดาบอะคล้ายๆกัน แต่อันนี้มันใช้คำว่าปล้นผมไม่เข้าใจ ดู skill นี้ใช้คำว่าปล้นเหมือนกันไหมอ่ะ อันนี้เป็นสร้าง damage ถ้าธรรมดา ให้เป้าหมายติด stun แต่อันนี้เป็นปล้นนะครับ ปล้น damage ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ damage <laughs> แล้วก็มา skill เหล็กนะครับ ตัวนี้มี skill เหล็กด้วยนะ ถ้าหมาฟ้าไม่มีนะ หมาฟ้าเป็น skill ต่อสู้ ตัวนี้เป็น skill เหล็ก ตัวนี้ damage มันจะคิดตาม defense นะครับ แล้วก็ เอ ที เค ของตนเอง สร้าง damage เอ ที เค นะครับ เมื่อมีซาเชียนในทีม damage เพิ่ม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ โจมตีมอนบินดำน้ำและเจาะดินได้ แต่ Shadow Force ตีไม่ได้นะครับ อันนี้เป็น skill ท่าต่อสู้ของหมาตัวนี้จะเป็นธาตุ fairy นะครับ skill ต่างธาตุกันเยอะ ขึ้นอยู่กับ Defense และ เอ ที เค นะครับ ของตัวเองสร้าง damage เอ ที เค ธาตุต่อสู้ ชนะธาตุผีคูณหนึ่ง เพิ่ม ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ speed ให้ทั้งทีม ก็คือออก skill นี้เพิ่ม speed ให้ทั้งทีมนะครับ แต่มันจะทับกับไอตัวนี้หรือเปล่า อ๋อ อันนี้เพิ่ม damage ชนะธาตุ แต่ออก skill นี้เพิ่ม speed ให้ทั้งทีมนะครับ ถ้า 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 ถ้ามี หมาฟ้าในทีม damage skill เพิ่ม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็มา skill มืด อันนี้ลบล้างเกาะนะครับ ไอเกาะเลือดเกาะอะไรพวกเนี้ย ขึ้นอยู่กับ Defense และ เอ ที เค นะครับ ของตนเอง สร้าง damage ธาตุความมืด และทำให้เป้าหมาย ที่ถูกโจมตี อ๋อ และทำให้เป้าหมายไม่สามารถโจมตีได้ ต่อเนื่องในสาม turn ก็คือว่า มันจะคล้ายๆกับ อ่า buff ของหมาดำนะครับ จะตีต่อเนื่องไม่ได้นะครับ มีผลสาม turn นะครับ สร้าง damage ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ damage ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ damage เพิ่ม ต่อศัตรูที่ถูกกัดโดยซาเซียนนะครับ งงไหม ไม่น่างงเนาะ ก็คือออก skill เนี้ย ศัตรูจะตีต่อเนื่องไม่ได้นะครับ แล้วก็ถ้าตีซ้ำกับไอตัวหมาฟ้า damage เพิ่มอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้อธิบายเข้าใจง่ายๆเนาะ แล้วก็มา passive เมื่อเริ่ม turn ซาเซียนและ Zamazenta จะอ่านถูกเนาะ Zamazenta ทีมเราทั้งหมดจะเพิ่ม defense ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพิ่มผลลด damage สิบแปดเปอร์เซ็นต์ อันนี้ผลของมันเพิ่ม damage นะ ไอ้เพิ่มป้องกันนะ ส่วนของไอหมาฟ้า ของไอหมาฟ้าจะเพิ่มโจมตีนะครับ เห็นนะ ต่างกันตรงนี้ มาถึงได้เรียกว่าหมาโล่กับหมาดาบ ประมาณนี้นะครับ สะสมได้สามครั้งเหมือนกันนะครับ เปลี่ยน สามสิบเปอร์เซ็นต์ damage ที่ตนเองได้รับ เป็น damage กายภาพก็คือ เอ ที เค นะครับ สะท้อนกับศัตรู อ๋อ เมื่อเวลามันโดนตีมันจะสะท้อนด้วยนะ passive ของมันนะ สะท้อนเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ damage ที่เขาทำได้นะครับ ก็คือเกือบครึ่งเลยอะสะท้อนกลับไปให้เขานะ แล้วก็อีกอันนึง เปลี่ยน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เอช พี เอ ที เค ของตนเอง เป็น เอช พี นะครับ อันนี้เป็น เอช พี นะ แต่ถ้าเป็นหมาดาบ จะเป็น เอ ที เค นะครับ นี่ครับ ต่างกันตรงนี้ ตัวหมาโล่เปลี่ยนเป็น เอช พี นะครับ ต้องอย่าลืมนะครับ มันไม่ใช่สองสายนะ มันแค่เอามาคิดเฉยๆนะครับ ไม่ต้องปั้นสองสายนะ ปั้นสายเดียวพอ สาย เอ ที เค อันนี้เพิ่มลด damage ให้ตนเองนะครับ ลด damage ห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเป็นตัวนี้เพิ่มเป็น เอ ที เค นี่นะ เพิ่ม เอ ที เค ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็มี skill ยีน skill ยีนในสาม turn แรกได้รับผลลด damage ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หลังจากติดคิจะเพิ่มถาวร ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ damage หนึ่งครั้งนะครับ ส่วนตัวนี้ skill ยีน จะเป็น ในสาม turn เพิ่ม speed ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หลังจากถูกโจมตี จะเพิ่มถาวร ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ damage นะครับ งงไหมไม่น่างงเนาะ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับมาโล มาโลนี่นะ ถ้าใครไม่เรื่องประดับ ถ้าใครไม่มีเซตโฮโอนะ ใส่เป็นเซตแม่น เซตเวลหนึ่ง หรือเซตหลบก็ได้นะครับ ใส่ได้สามเซตนี้ ส่วน อ่า มาดาบ ทันเดอร์โฮโอเซตเพิ่มโกดนะครับ เซตแดง ตัวนี้ก็ใส่เซตแดงได้ คือมันใส่ได้เกือบทุกเซตอะตัวนี้ <coughs> ยกเว้นเซตถึกสาม turn นะครับ ยกเว้นเซตเดียว ที่ไม่เหมาะของมันนะแต่ถามว่าใส่ได้มันก็ใส่ได้แหละ หรือใส่วอลคิงก็ได้นะ เอาแรงเวอร์ๆไปเลยนะ ก็มีอะไรอีกอะ ไปลองเลยดีกว่า อ่ะ ลืมให้ดู book ถ้าเป็นร่างทองนะ มันจะ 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 skill ดีขึ้นมากแค่ไหน นี่หมาโล่เห็นไหม มันสวมโล่ไว้ด้วย แล้วก็ ดูใน book ได้นะครับ อันนี้ดูดซับ damage เป็น skill ธาตุ infinity นะครับ ไม่ใช่ไร้ธาตุนะ เป็นธาตุ infinity นะครับ ธาตุ infinity เดี๋ยวค่อยมาอธิบายทีหลังแล้วกัน ก็เข้ามาดูได้นะครับ ตรงนี้ เดี๋ยวเวลามันจะน้อยเดี๋ยวผมจะต้องไปตีบอสเดี๋ยวไม่ทัน นี่มันเวลาเหลืออีกสิบห้านาทีเอง เดี๋ยวเราไปลอง test กันเลยดีกว่า จัดทีมไว้ เอาไปแค่ตัวเดียวก่อนเนาะ ตัวนี้คือความสนิทผมยังทำไม่เต็มเลยนะ เนี่ยเพิ่งได้เท่านี้เอง ผิดกับตัว หมาตัวนี้ หมาตัวนี้เกือบ เกือบเต็ม เก้าสิบเจ็ด แล้ว เดี๋ยวเราไปลองกับเพื่อน อันนี้ทีมเราได้เท่าไหร่ สองห้า ไปหาเพื่อนดู สองห้า เราลองที่ คนนี้ก่อนแล้วกัน อย่างที่เคยบอกใน รีวิวซาเซียนนะครับ ว่า ถ้าออกสองตัวมันให้ความรู้สึกเหมือนเล่น บี ดับเบิลยู นะครับ ตีคู่กันตีต่อกันอ่ะมันจะไอ้นี่ ตีต่อเนื่องไม่ได้ สำหรับ skill มืดนะ นี่นะ เราก็ใส่กับลูเกียก่อนเลย เพราะว่าเราอ้าวตายไปแล้ว ออกเลยดีกว่า ตายไวไปหน่อย ต้องหาลูเกียนะครับ ลองคนนี้ มีลูเกียไหม แล้วลูเกียเวลา buff แล้วมันตีได้เลยใช่ป่ะ ผมจะลองให้ดูว่ามันตีได้เลยไหม จะลอง skill มืด ก็จะลองไปทีละ skill นะครับ อ่า อันนี้ไม่มีลูเกีย แต่อย่างที่เคยบอกนะครับ ไอ้พวกนี้มันติดสถานะได้นะครับ ไอ้ตัวหมาเนี่ย มันไม่ได้มีบอกว่ามันจะต้านสถานะได้นะ หรือไม่ติดสถานะ หรือสะท้อนสถานะ ผมว่ามันติดมึนติดชาอะไรได้นะ แต่ติดแข็งอ่ะ ผมเคยไปลองในด่านข้ามเซิร์ฟแล้วติดแข็งได้อยู่ โดนแช่แข็งอยู่นะครับ อ่า ลูเกียมาแล้ว โอ้โห ติดไอ้นี่ ต้องไปกัดมันก่อนนะครับ มันถึงจะตีเบิ้ลไม่ได้ นี่เราออก skill ต่อสู้เนาะ อ่า ในเดีย passive โล่ขึ้นมา เมื่อเวลาโจมตีนะ เนี่ยได้เป็นโล่วิบวับวิบวับมัน ออก skill ต่อสู้เข้าไป ออก skill ปกติเข้าไป แล้วเราก็ตายไหม ยังไม่ตายนะครับ ตีบินสูงได้ไหมอ้าว เอาทะลุโล่ก่อนเนาะ เนี่ยนะ ulti ของมันเพิกเฉยและลบผลผู้วิญญาณทะลุโล่นะครับ เนี่ยลบโล่ไปเลยปั๊บ แล้วเราก็ตายนั่นไง <laughs> ว่าแล้ว <laughs> ลูเกีย master นะ ถ้าไม่ติดตัวดูดติงก็คงจะโอเคอยู่เนาะ อ่า มีที่ให้ลองอีกไหม แต่ damage หวือหวาครับ บอกเลย มีที่ให้ลองอีกไหม อ่า หาที่ลองใหม่ แข่งโปเกมอนได้ไหม อ้าว ตายหมดแล้ว อันนี้เท่าไหร่น่าจะเยอะไปแล้วมั้ง reset ไม่ได้ด้วย กวาดล้างไปแล้ว <laughs> ก็คงลองได้กับเพื่อนอย่างเดียวนะ อ่า relic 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 อ่า เรามาลองกันที่ relic นะครับ เราลองสามตัวเลยเนาะ อันนี้มันสามล้านกว่า เนี่ย อย่างนี้ มันก็จะขาดไปเนาะ ก็ Relic เนี่ยมา reset มานะครับ อ่าเดี๋ยวเราดูด้วยว่า มันจะติดไอ้นี่ไหม skill เหล็ก skill ความมืด นะครับมันจะแกว่งดาบแกว่งโล่กันแบบ อลังการครับ ยิ่งเอาคู่กันยิ่ง damage นะครับยิ่งเพิ่ม damage เอามาลองหัวกะโหลกแล้วนะ ก็สำหรับ โหมด Relic ถ้าใครเล่นไม่เป็นไปดูรีวิวได้นะครับผมมีในช่องอยู่ รีวิวไว้นานแล้วแหละโหมด Relic นะ ไม่มีตัวตีเบิ้ลเนาะ แล้วตีเลยดีกว่า ออก skill มืดปั๊บ ออก skill มืดปั๊บ นะถ้าออกคู่กันแรงเว่อร์เลยนะ อ่าเจอผีเดี๋ยวเราลองต่อสู้นะ ตีผีเข้า จะเห็นไม่ค่อยชัดเลยเนาะ ไม่น่ารีบเล่นในสู้ข้ามเซิร์ฟไปเลย นะครับตีผีเข้านะครับ ตอนนี้ ตีเบิ้ล เดี๋ยวผมไม่รู้มันติด อ่านี่ เมื่อกี้เราออก skill กัดไปใช่ป่ะ พอเรากัดอีกทีอะ damage มันจะเพิ่มขึ้นนะครับ damage มันจะแรงขึ้น ก็คือต้องกัดตัวเดียวกันนะครับ อ่าเจอทีมบินแล้ว ลองดูครับว่ามันจะติดมึนไหม อ่า damage ไม่ทันเรา นี่เรากัดอีกทีได้ อ้าว ดันไปโดดตรงนู้นซะแล้ว speed เราเยอะไปหน่อยนะ ก็เวลาไล่ speed ถ้าใครเล่นหมาเทพนี่นะ <coughs> ให้ตัวไหนนำก็ได้ครับ หมาฟ้ากับหมา หมาแดงเนี่ยตัวไหนนำก็ได้ครับ แต่ให้มันไล่ๆกันนะมันจะได้ตีต่อเนื่องกันได้ อย่าให้ห่างกันเยอะนะครับ เอามือตีผีปั๊บ ตีต่อสู้ ชนะธาตุคูณสี่นะครับ แฟรี่คูณสี่ ข้อดีของมันหลักๆเลยมันมี skill หลายธาตุมากเลยนะ แต่อาจจะเสียตรง ulti มันเป็นธาตุปกติไง แต่ก็เหมือนกับไอ้นี่นะบังกีรัสนะ ulti มันแรงโคตรๆเลยอะ ชิว มืดตีแมลงไม่เข้า ไม่ค่อยเห็นภาพนะ อลองดูโหมดอื่นดีกว่านะ อ่ามีโหมดไหน อ่าลองสหพันธ์ดีกว่า เจอคู่หรือเปล่าหรอก ก็คงจะลองได้คู่เดียวนะครับ แล้วเดี๋ยวผมต้องไปตีบอสแล้ว จะหมดเวลาแล้ว ก็สำหรับโหมดสหพันธ์ มันจะคิดแค่ status พื้นฐานนะครับ กับตัวของมันเลย อ่า ไม่กดไปแล้วไง <laughs> ไม่กดครับ คงรอหมดเวลาแหละ ผมดูทรงแล้ว แล้วรอก็รอครับ อ๋อ นึกว่ารอหมดเวลา เรามีทีมบินนะครับ เปิดวาร์ปก่อนได้เปรียบ ก็สำหรับ ไอ ดี เนี้ยมันมีทีมครบสามทีมแล้วนะ แต่ผมว่าไอ ที่นี่อ่ะ มันบัฟหมาตัวเดียวไง บัฟแค่หมาฟ้าตัวเดียว เกือบตายครับเมื่อกี้ เปิดบัฟอีกที อ่ะเป็น skill โจมตีอ่ะ อ่ะอีหยังวะ ให้มันติดมึนกันไปก่อน มึนไหม ไม่มึนอีก ไม่มือแบบนี้เราก็แย่สิ เนี่ยเล็กก็ยังเป็นเล็กอยู่นะครับ อ่าถึงแล้ว เอาความมืดตีตัวนี้ก่อน นะครับแรงสะใจครับ ได้ buff fairy อีก แต่ได้ตัวเดียวนะได้ได้แค่หมาตัวเดียว หมาฟ้าตัวเดียว หมาแดงไม่ได้ แล้วฉกทีรู้เรื่อง อ่ะอีกคู่น่าจะทันอยู่มั้ง อีกคู่แล้วกันนะ กี่แล้วเนี่ย อ่าน่าจะทันครับน่าจะทัน แต่ถ้ารอนานก็คงไม่รอแล้ว <laughs> โหมดนี้ปกติผมไม่ค่อยได้เล่นแล้วนะ ก็คือส่วนใหญ่ผมเล่นแล้วจะแพ้เขาอะ <laughs> โหมดนี้นะผมก็เลยไม่เข้าเลย อ่าสงสัยเขาไปรอตีบอสกันหมดแล้วมั้งครับเนี่ย ห้าสิบห้าแล้ว สงสัยเขาไปรอตีบอสกันหมดแล้วล่ะ ถ้ารอตีกับบอทก็คงไม่ทันนะเนาะ เอารอแค่เก้าสิบวิแล้วกันนะ ก็เดี๋ยวพาไปดูคุณสมบัติต่อ ดีกว่า ดีกว่ารอครับ ไปแล้วไปดูคุณสมบัติต่อนะครับพี่ลืมบอกคุณสมบัติ ก็คุณสมบัติ อันนี้คือที่เขารีไว้นะ ดูตรงนี้ดีกว่ายังชัดกว่า นี่ ตรงนี้ ฝ่ายเราทั้งหมดได้รับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ผลลด damage นะครับ <coughs> ทั้งคู่นะครับทั้งซาเชียน ทั้ง Zamazenta นะครับทั้งสองตัวทั้งหมาแดงทั้งหมานี่ได้ผลลด damage ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ผลลด damage ชนะธาตุ แอนดู ผลการ debuff ทั้งหมด โจมตีแล้วจะเพิ่มพลังโจมตีให้ไซเซียน อย่างมาก เนี่ยครับ อ๋อ ก็คือถ้าเรียนนี้แล้วถึงจะกัน สถานะได้นะครับ ต้องรีคุณสมบัติได้อันนี้นะ แล้วมันจะ ได้ผลกัน debuff เนี่ยมันบอกอยู่นี่ ถึงจะไม่ติด debuff นะครับ แล้วถ้าเป็นของหมาฟ้าล่ะ อ่ะเดี๋ยวดูคุณสมบัติที่สองก่อน คุณสมบัติที่สองใช้เป็นไม่ถูกขี้หรือใช้เป็นโล่ หรือใช้เป็นอันนี้ก็ได้นะครับ ใช้ได้หลายอย่างมากเลยตัวนี้ หรือใช้เป็นเครื่องหมายถูกนี่ก็ได้นะครับ ใช้เป็นเครื่องป้องกันนี่ก็ได้ ยิงถึกเลย ใช้เป็นไม่ถูกขี้นี่ก็ได้ ใช้ได้หลายอย่างนะครับ ส่วนของตัวนี้ นี่ เรามาดูตรงนี้ อ่าคุณสมบัติที่หนึ่ง นี่ อันนี้ ฝ่ายเราทั้งหมดได้รับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เอ ที เค โอกาสติดคีและผล speed โจมตีแล้วจะเพิ่มพลังโจมตี ให้หมาแดงฝ่ายเราไปอย่างมาก เปิดผลทุกๆสี่ turn นะครับ แต่นี้คุณสมบัติมันเพิ่มแค่ speed โจมตี แล้วก็โอกาสติดคีนะครับ แต่มันไม่ได้บอกว่ากันสถานะ แต่ตัวนี้มันกันสถานะให้ทั้งทีมหรือเปล่าเมื่อกี้ลืมดู อ่า ผลที่ ฝ่ายเราทั้งหมดได้รับ อ่า ก็คือฝ่ายเราจะไม่ติดสถานะนะครับ อ่า อันนี้คือป้องกันทั้งทีมนะครับ แต่ถ้าตัวนี้ตายแล้วก็ เหลือหมาฟ้าตัวเดียว หมาฟ้าก็จะติดสถานะนะครับ แต่ถ้ามีตัวนี้ที่รี คุณสมบัติได้อันนี้ก็จะไม่ติด debuff นะครับ นี่เจ๋งตรงนี้ มาโล่ งั้นตัวนี้ต้องปั้นให้มันถึกโคตรๆเลยครับ อย่าให้มันตาย หมาเราจะได้ไม่ติดสถานะนะครับ นะครับ คลิปนี้ก็ รีบหน่อยเนาะ มัน เล่นไปเยอะแล้ว <laughs> มันก็เลยไม่ได้ลอง เอาไว้แค่นี้แล้วกันครับ ไว้มีโอกาสหน้าจะมารีวิวให้ใหม่นะครับ สวัสดีครับผม